ตำตำมาคงได้เป็นขก
มาบัดนี้
ความมันกูได้แม่นเนาะ สวัสดีครับมื้อนี้ตามประสาจารย์บ้อบคือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้ เอามีหอยเชอรี่ครับคู่หนึงเลย นี่ ใหญ่ๆหัวใหญ่ๆนี่ครับเบิ่งหัวมันหัวมัน เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดาพันดำเนินการเพิ่นย่านบ่ได้เอาตาออก ให้มันสาใจซะนี่ครับหัวใหญ่ๆเอาลองงัดหัวใหญ่ครับเบิ่งครับ อืมครับเบิ่ง จะเฮ็ดแบบนี้กดปึ๊บนี่ซ้อนงัดเลยนี่ เนี่ยครับงัดออกมาปึ๊บนี่เห็นบ่เนี่ย เปลือกเขาทิ่มปึ๊บนี่ ฝาเขาก็ ตัดเนาะ ตาเขาก็ง่ายเลยนี่ถ้าเขาบ่อยากกินตาเขาก็ง่ายตามมันออก ปั๊บนี่
นี่ติดตามมันดิ
ได้แล้วครับนี่ อย่าให้ตามลงไปนี่เด้บ่เป็นหยังยำแตกเบาะได้นี่ เนี่ย มาต่อไป งัดหัวจังน้อยง่าย ตัด ปึ๊บนี่ เอาตาออก ตัวเราบ่แก่เพิ่นว่ากินแล้วมันสิเมา เราบ่กินก็เมานี่เมาคือเขา นี่ ฝาตัด ตัดฝาเรียบร้อยครับนี่ เตรียมก้อยเลย ใช้เวลาแป๊บเดียวนี่ครับนี่งัดออกนี่ตาก็เด็ดออกนี่ เปลือกเขาก็เอาขั้นซ้อนนุบลงไป ใช้เวลาไม่นาน นี่ตัวใหญ่เป็นเพียงนี่กดคือกันโอ้กดห้ามกดมาลง ใหญ่โพดนี่ ง่าย แต่หอยใหญ่ๆมาทดสอบว่าตัวใหญ่มันแก้ได้อยู่บนนี้นี่ดิได้ นี่ครับอันนี้หอยสดด้วยนี่ เอากะง่ายง่ายง่าย จกไปลึกจังน้อยฮะก็ง่ายมากครับนี่เนี่ย ปั๊บ ตามรอครับนี่ซ้อนปาดเลย เนี่ย ทิม มา เดี๋ยวสิเห็นเมนูหยังติดตาม รับชมครับ อันดับแรกแกะหอยสักก่อน อืม นี่ครับงัดหัวกันแบบนี้นะครับพอได้กินอยู่ มาพี่น้องบานี้ แกะหัวเรียบร้อยแล้วครับได้หลายอยู่ได้เติมหนึงอยู่ เดี๋ยวเราสิไปล้างครับเดี๋ยวเราสิไปล้าง เดี๋ยวสิไปล้างมันก่อน สิก้อยครับก้อยหอยเชอรี่ เดี๋ยวไป รับชมกันเลยครับเดี๋ยวไปล้างก่อน นี่ครับเขาก็ต้มอ่า ใบมะกรูดข่าครับมันบ่มีตะไคร้มาเอาหอยที่เราเฮ็ดเมื่อกี้นี่ครับล้างเรียบร้อยแล้ว มาลงไปเลย ต้ม ไปลวกครับบัดนี้ลวกหอย ไฟแห้งจักหน่อย เอาหอยไปนอกน้ำแข็งครับ ไปเลยนอกน้ำแข็งเลย ลูกมือก็บ่อยู่ลูกมือห้ำไอ้ ไอ้ปูนๆอยู่นี่ โอ้ มาบัดนี้ เขาเอาหอยลวกแล้วครับเมื่อกี้นี่ ลวกมาแล้วห้องมันนอกน้ำแข็งนั่นบ่ เอาซอยบัดครับบัดนี้ ซอยเลยครับ <coughs> ซอยก้อยบัดนี้ มาพี่น้องบัดนี้ปรุงแล้วครับบัดนี้ เนี่ย ปรุงครับบัดนี้ บ่มีอย่างไรหลายห้างมา ปรุงเลย ปรุงเลยครับบัดนี้ลุย ปั๊บ ข้าวคั่ว พริกผงข้าวคั่วเรียบร้อยครับก้อยได้บัดนี้เดี๋ยว บ้า แดงเชียงคืงว่ะ
เอามันเผ็ด
มากวากนะครับเด้อ ใส่ลงไปเบิ้ง คุยได้เคือหรอนี่อะไร
เม็ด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 มันก็ใส่เข้าไปก่อนเลยเม็ดมันจะจะเคี่ยวเอาน้ำหลัง
เอามากวากไป
เอ อต้องอย่างนี้ โอ้
ปลาแดกเล็กน้อยปลาแดกเล็กน้อย
ว่าเล็กน้อย ตำตำมังคงได้เป็นคก
มาบัดนี้ มาพี่น้องมา
ไม่ได้กินแต่กูไม่ได้ไม่ได้กินดอก
มาพี่น้องบัดนี้หอมลงไปเลย หอมขึ้นหลายเดี๋ยววะ
ความมันกูได้แม่เนาะ
มาจานมา
นางเหมือนแก้วเมื่อแก้วจากไป
ไปได้ หอมบักนาวหอมบักมะกอกบ่
อืม
เป็นอะไรค่อยเพิ่นกินเรื่อยๆเลย มาพี่น้อง กิน ก้อยหอยน้ำกันครับบัดนี้ เหมือนจะเมาเลยเพิ่นนี่ มา ก้อยหอย ใส่มะกอก มาพี่น้องมากินน้ำกัน มันสมกว่าแล้วเนาะ อืม ผมว่าขาดส้มว่ะ หรือพอดีหรือยัง
อืม
พอดียัง มาครับกินน้ำกัน
อืม
เขาจะมาเชื่อต้องมีใบ มาพริกเฮ้ยพี่น้อง นัวขนาด สดอีเลย สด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 
เอาเมียผิดคิดจนตายคือผู้ใต้ขอบตุงหัวพุงที่เดิม คิดอยากเลิกเอาคนไม่มานอนเฮือนมันเป็นเพียงความฝันปันใจในคำว่าเอา ทักเจ้าตั้งแต่เราพูดกัน ทั้งสาวผมสั้นตั้งแต่วันแรกเจอ แต่มันเจ็บเหลือเกินใจไม่เปิดเอาเมียเก่า เออ